ในการใช้ปุ๋ยน้ำในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นการใช้ที่สิ้นเปลืองหรือเป็นการใช้ที่ จำเป็นครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การใช้ปุ๋ยน้ำครับ ว่ามันจำเป็นหรือว่ามันสิ้นเปลืองนะครับ ในปีนี้และปีที่ผ่านมานะครับผมเข้าใจนะครับมีเพื่อนๆหลายคนหลายหลายท่านนะครับที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับบางคนก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำหมักบ้างนะครับบางคนก็เปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมีบ้างนะครับเพราะเราก็รู้กันครับว่าปุ๋ยเคมีนะครับปีที่ผ่านมา ราคาสูงมากนะครับไม่ใช่สูงธรรมดาครับสูงมากเลยนะครับขึ้นมา สามสี่ เท่าตัวนะครับอ่าอย่างเช่นปุ๋ยเคมีนะครับอย่างเช่นปุ๋ยยูเรียนะครับจากกระสอบละห้าร้อยเป็นกระสอบละ สองพัน อย่างนี้นะครับขึ้นมาอีกสี่เท่านะครับ การที่จะใช้ปุ๋ยน้ำนะครับมันก็มีอยู่สองประเด็นนะครับใช้แล้วสิ้นเปลืองและใช้แล้วจำเป็นนะครับ อันดับแรกครับเรามาคุยกันเรื่องใช้แล้วมันสิ้นเปลืองก่อนครับว่าปุ๋ยน้ำแบบไหนใช้แล้วสิ้นเปลืองครับปุ๋ยน้ำแบบที่หนึ่งคือใช้แล้วนะครับประสิทธิภาพต่ำ นะครับประสิทธิภาพต่ำครับหรือว่าธาตุอาหารน้อยธาตุอาหารอ่อนนะครับใช้แล้วก็ ไม่เกิดประโยชน์นะครับไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มากมายนะครับเฉยๆอยู่นะครับใช้มาเป็นปีอันนี้นะครับถือว่าเป็นการใช้ที่สิ้นเปลืองนะครับและอย่างที่สองครับ ถ้าปุ๋ยน้ำตัวนั้นนะครับ ใช้แล้ว ไม่ได้เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้เพิ่มน้ำยางให้เราได้มากขึ้น นะครับอย่างนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นการใช้ที่สิ้นเปลืองนะครับเคยออกยังไงก็ ออกอย่างนั้นนะครับอันนี้นะครับมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับและอย่างที่สามครับคือ เราใช้แล้วนะครับโรคที่เป็นนะครับหรือยางที่ป่วยก็ไม่ได้หายไปอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นการใช้ที่ สิ้นเปลืองนะครับต่อมาครับอย่างที่สองครับ ถ้าปุ๋ยมีลักษณะดังต่อไปนี้ครับเป็นการใช้ที่จำเป็นครับ ปุ๋ยแบบนี้จำเป็นจะต้องใช้เลยนะครับนะครับคือปุ๋ยที่ดี มีมาตรฐานใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วสร้างความเจริญเติบโตได้จริงใช้แล้ว ได้ผลผลิตเพิ่มจริงใช้แล้วต้นยางสมบูรณ์จริงอย่างนี้จำเป็นครับ เพราะนั้นนะครับอย่างที่หนึ่งเลยครับ ถ้าเราต้องการลดต้นทุน นะครับถ้าปุ๋ยมันดีลดต้นทุนได้จริงอย่างนี้จำเป็นมากๆเลยครับและอย่างที่สองครับถ้าเราใช้แล้วมันสามารถแก้ปัญหายางป่วยยางโทรม นะครับหรือว่ายางที่มีปัญหาเป็นเชื้อโรคเชื้อรามันสามารถแก้ได้อย่างรวดเร็วและฉับไวแบบนี้จำเป็นครับและอย่างที่สามครับคือถ้าเราต้องการ ให้ต้นยางพาราของเราได้กินปุ๋ย นะครับทดแทนปุ๋ยทางดินนะครับถ้าปุ๋ยดีมีประสิทธิภาพจริงนะครับมันสามารถทดแทนปุ๋ยทางดินได้แบบนี้จำเป็นครับและอย่างที่สี่ครับถ้ามันสามารถแก้ปัญหาคือถ้าดินมีปัญหานะครับอย่างเช่นดินเป็นกรดดินเป็นด่างน้ำท่วม แล้งอย่างนี้ครับเราใส่ปุ๋ยทางดินไม่ได้ใช่ไหมครับก็เหลืออยู่ทางลำต้นหรือทางใบนะครับเพราะนั้นนะครับถ้าปุ๋ยน้ำตัวไหนนะครับถ้าสามารถแก้ปัญหา สี่ข้อที่ผมว่ามานี้ได้นะครับคือจำเป็นต้องใช้เลยนะครับเพื่อนครับในการใช้ปุ๋ยน้ำนะครับก็มีสองอย่างครับหนึ่งสิ้นเปลืองสองจำเป็นนะครับสรุปสั้นๆเลยก็คือถ้าใช้แล้วนะครับประสิทธิภาพต่ำเพิ่มน้ำยางให้เราไม่ได้เพิ่มความสมบูรณ์ให้เราไม่ได้เพิ่มเงินในกระเป๋าให้เราเพิ่มมากขึ้นไม่ได้อย่างนี้ถือว่าสิ้นเปลืองแต่ถ้าปุ๋ยตัวไหนนะครับแต่ถ้าปุ๋ยตัวไหนใช้แล้วทำให้ต้นยางของเราสมบูรณ์ขึ้น เปลือกยางหนาขึ้นใบยางเขียวขึ้น น้ำยางออกมากขึ้นได้เงินมากขึ้น นั่นแหละครับคือความจำเป็นครับเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมอาจารย์กัณหาจะมาตอบให้นะครับ